ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ เพราะผู้เข้าแข่งขันทีมนี้พกดวงและพ่วงความรู้กันมาเต็มๆ ทีมนี้เขาเป็นเพื่อนสนิทที่คบหากันมานาน นำทีมมาโดยคุณน็อตภัทราวุธค่ะ คุณผู้ชมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดนะคะ เพราะทีมนี้มีเฮแน่นอนค่ะ
ไปแลกให้น้องสาวครับ
อ้าวแล้วน้องสาวรู้ไหม
รู้ครับ
รู้
อ่าครับน้องสาวเป็นคนอนุญาตให้มาแลกครับ
อนุญาตนะชื่ออะไรน้องชื่ออะไรคุยคุยด้วยคุยด้วยอ่ะอ่ะคุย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 เลย
น้องชื่อน้อง น้องชื่อน้องนุ่มครับเดี๋ยวพี่น็อตจะเอารถพี่อุ๊ดไปให้ขับนะครับ
อ่ะน้องนุ่ม เอาเต็มที่รวมพลังไหม
สวมครับ
อ่ะรวมรวมรวม
หนึ่งสองสามสู้
อ่าสั้นๆได้ใจความมามีสามท่าน
จริงๆอยากได้พี่เจี๊ยบครับดูมีองค์ความรู้ที่สุดแล้วครับ
นี่น็อตผมจะบอกให้สามคนที่ผมโง่สุดเลยนะ
ได้ครับ
ข้อมูลน้อยมาก
ทรู เอส สาม จี Plus ครับหมายเลข
เลือกข้อสามครับหมายเลขสามครับ
สามอยากได้คุณเจี๊ยบมากอยากได้มากเป็นเป็น มาแล้ว มาแล้ว แล้วกดดันด้วย <laughs> เคลียร์กันหน่อย
อยากได้ผมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่องค์ความรู้พี่เขาน่าจะมีเยอะประสบการณ์การใช้ชีวิตมาเยอะ
ครับผม
น่าจะช่วยผมได้เยอะครับ
ครับผมกดดันกันเข้าไปครับไม่เป็นไรครับจะช่วยกันถึงที่สุด
เอ้าขอให้โชคดีเข้าประจำที่
ครับ
อ่าคุณน็อต
ครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยพกเงินเยอะไหม
ไม่เยอะครับพันหนึ่งครับประมาณพันหนึ่งครับใช่ครับ
พันหนึ่งประมาณพันหนึ่งนะคุณเจี๊ยบพันเท่าไหร่
วันนึงก็สามพัน
อ่าสามพัน
อันนี้คือที่ภรรยารู้นะ
อ่าโอ้ย พี่ไม่รู้ด้วยเหรอ
อ่าก๊อกสองมีครับผม
เหรียญพกไหม
เหรียญ
เหรียญไม่ค่อยได้พกแล้วนะ
เหรียญ เหรียญไม่ค่อยพกครับ
ไม่ค่อยได้พกน้อย
ไม่ได้พกละเอาละถามตรงเหรียญดีกว่าเพราะเขาไม่ได้เอามา
ผมพกแต่ธนบัตร หืม
อืม
เหรียญพกไหม
เหรียญ
เหรียญ
เหรียญไม่ค่อยได้พกแล้วนะ
เหรียญไม่ค่อยพกครับ
ไม่ค่อยได้พกน้อย
ไม่ได้พกละเอาละถามตรงเหรียญดีกว่าเพราะเขาไม่ได้เอามา
ผมพกแต่ธนบัตร หืม
อืม
เหรียญที่เราใช้ปัจจุบันนี้ ด้านหนึ่งก็เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะก็เป็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะฮะอีกด้านหนึ่งก็ด้านหลังเขาเรียกหัวก้อยใช่ไหมด้านก้อยเนี่ย จะมี สถานที่ต่างๆมีสถานที่อะไรอยู่บนเหรียญเงินเหรียญในปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่ หนึ่งวัดพระแก้วมีไหม สองวัดเบญจมบพิตร สามวัดอรุณราชวราราม สี่ภูเขาทองต่อไปครับพระธาตุพนม พระธาตุดอยสุเทพ พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชและสุดท้ายครับวัดพระศรีสรรเพชร จับเวลาเสียงดังๆ
โอเคครับเริ่มจากวัดพระแก้วก่อนครับพี่
ที่ใหญ่ๆน่าจะมีนะฮะ
ใช่ไหมครับวัดพระแก้ว
ครับผม วัดเบญ
วัดเบญจมบพิตร
จมบพิตร น่าจะมีนะครับ
คือเราเราต้องมองอ่าอะไรล่ะ
อ่าส่วนประกอบแล้วก็ความยิ่งใหญ่ครับผม
วัตถุ หลักๆหลักๆของเขาอ่ะเขามี
เอ่อ
โครงสร้างหรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆที่มันเด่นๆคือเราต้องมองว่า
ครับผม โอ้โหนี่ไม่รู้จริง
สถานที่ดังๆของของวัดตรงนั้นอ่ะ
อือฮึ
มันสำคัญกับกับประเทศไทยเราขนาดไหน
คือและที่สำคัญก็ต้องรู้จักทั่วโลกด้วยอย่างพระธาตุดอยสุเทพ
อันนี้ผมว่าน่าจะมี
ก็สำคัญ อือฮึ
น่าอยู่ที่เหรียญบาทเนี่ยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมีครับตรงนี้ก็สีสันเพชร
ครับ ครับครับ วัดพระศรีสันเพชรก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญโอ้โหแต่ละอย่างอันข้อนี้ยากที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดคนดูเหรียญก็จะรู้แต่พวกเราอะพอรับค่าทางด่วนเสร็จปั๊บก็ใส่กล่องดังกลาละ
ใช่
ขนาดติ๊บเด็กเสิร์ฟอะฮะยังเทใส่กระเป๋ามันกลาละไม่มีโอกาสได้จับเหรียญเลยตอนนี้นะฮะ
เออไม่เคยพิจารณาดูเออ
ครับ
ลองดูนะอ่ะหนึ่งเลือกอะไรครับคุณน็อต
พระธาตุดอยสุเทพครับ
อ่ามาร์คครับเจ้าหน้าที่ช่วยมาร์คครับ
อันนี้มั่นใจแล้วนะครับมั่นใจแล้ว
สีเหลืองอ่าบอกมั่นใจ
แล้วก็วัดพระศรีสันเพชรครับ
สอง
ภูเขาทองไหมผมว่าน่าสนใจเป็น
อ่าโอเคครับภูเขาทอง
อ่าภูเขาทองเป็นสาม
สถานที่
ครับ
นะครับ
พระธาตุพนม
วัดวัดพระแก้วนี่พลาดไม่ได้หรอก
ข้ามข้ามโอเค ครับครับ
mark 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 วัดพระแก้วไว้ก่อน
เอา mark ไว้ด้วยนะวัดพระแก้วเป็นสี่นะครับ
ครับ แต่วัดพระแก้วนี้ไม่ไม่มั่นใจนะ
อืมอืมใช่ใช่
ครับ
mark แบบไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ครับพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีครับ
เอาไหม
เอาครับเอาครับ
mark ไว้ครับ
เอา mark เป็นห้าครับอ่า
มาร์คไว้ครับ
ครับผม
ครับโอเค
นครศรีธรรมราชเป็นห้า
แค่นี้แหละครับ
เอาเท่านี้ก่อน
ครับผม
ประเมินคร่าวๆก่อนเดี๋ยวดูในรถแล้วเดี๋ยวกลับมาเอาจริงอยู่ที่คุณน็อตคนเดียวเท่านั้นเอง
ครับ ได้ครับ
อ้าวหันไปในรถเสียงดังๆหรือว่าจะเบาๆหรือจะเงียบๆฟังจับไปแล้วครับ
ที่มั่นใจเลยนะมี
เอามั่นใจนะครับ
วัดพระแก้ว
อืม
วัดเบญ
โอเค
อืม
วัดอรุณ
ครับ
อืม
อ้าวเพิ่มมา
ครับ
ภูเขาทอง
พระธาตุดอยสุเทพ
พระธาตุดอยสุเทพ พระ
ครับ
บรมราชเจดีย์นครศรีธรรมราช
บรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช มั่นใจมาก
มีหกเหรียญ
เพราะว่ามันมีหกเหรียญ
หกเหรียญ
อ๋อโอเค
ประเทศไทย
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาเลย
เยี่ยมยอดครับผม
ฮะ
แล้วก็ตามนี้ด้วย
นะครับมีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับไอ้ที่ที่ให้มานี่ชัวร์ไหม
ไม่มีครับ
หมดเวลาเลยหมด
ทั้งหมดหกเหรียญนะโอ
ตัวนะ
เวลาเลย
เคนะครับ
แล้วบอกหกเหรียญแล้วเขาก็พูดมาแล้วดีใจด้วย
แล้วข้อมูลข้อมูลเขาเป๊ะ
ครับ
เออแล้วแล้วเราจะทำตามนั้นเชื่อมันหรือไม่อยู่ที่คุณน็อตละ
หกเหรียญก็คือที่เขาให้มาใช่หมดเลย
ผมจะเลือกเอาที่เรามั่นใจด้วยกันทั้งทั้งสามฝ่ายแล้วกัน
โอเค
อ่ะโอเค
โอเค
ตอบจริงแล้วนะคุณน็อตกดแล้วพูดได้เลยนะครับอ้าวมา
ครับ ครับ วัดพระแก้วครับ
อ่าตะโกนได้ครับ
โอ
วัด
ตะโกนได้
เคโอเค
พระแก้ว
เอาไหม
แก้วครับ
โอเคเลือกครับ
อ่าหนึ่งนะครับหนึ่งแล้วมีไหมครับ
วัดเบญจมบพิตรครับ
โอเค
มีครับ
โอเคครับเลือกครับ
มีครับ
อ่าสองนะครับปรึกษาหันมาหันซ้ายหันขวาได้แต่อย่าปรึกษา
วัดอรุณครับ
โอเค
มี
โอเคมี
มีไหม
นะโอ้โหนี่ไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นเชื่อในรถหมดแล้วนะตอนนี้สองสองอันนี้นะครับ
เชื่อครับเชื่อเพื่อนครับ
ผมชอบภูเขาทองภูเขาทองมีไหมครับ
มีไหมครับ
มี
ถามได้ครับ
มีเหรียญสองบาท
ค่ะมี
มีใช่ไหมเออ
โอเคเลือกครับ
อ้าวสี่แล้วครับมีไหมครับ
แล้วก็พระพนมพระ
ไม่มี
ไม่มี
ธาตุพนมไม่มีโอเคไม่
ไม่มี
แล้วถ้าเป็นพระธาตุดอยสุเทพล่ะครับ
เลือกครับ
มี
มีครับ
โอเคมีผมเลือกครับ
มีครับ ในเมื่อ
ตอนนี้ตามในรถอย่างเดียวเลยนะครับ
เออเจดีย์นคร
มี
มีครับ
ศรีครับ
มีมี
มีครับ
โอเคเลือกครับ
ค่ะมี
ยืนยันนะครับ
มั่นใจครับ
ตรวจทาน
โอเคครับยืนยันคำตอบครับ
มั่นใจค่ะ
ยืนยันนะฮะ
ครับ
อ้าวยืนยันคำตอบครับ เรียบร้อยครับเอานะครับมาดูเฉลยนะครับสถานที่ไหนอยู่บนเงินเหรียญรุ่นปัจจุบันนี้นะครับมาลุ้นนะครับให้แตกดูนะครับห้องส่งจะแตกหรือไม่ อ้าวมาดูเฉลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแถบทองนะครับวัดพระแก้ว
ถูกครับ
มีค่ะมีค่ะมี
ถูกครับมีครับ มี
แน่นอน
ค่ะ
มีครับ
แน่นอน
มีครับแน่นอนครับถูกต้องครับ
คำตอบนะครับ วัดพระแก้วนะครับคำตอบนะครับ
ถูกครับถูก
คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ถูกต้องถูกถูกถูก
คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ถูกครับถูก
ถูก
ถูกครับถูก
ถูกต้องนะครับ วัดพระแก้วเหรียญอะไรเหรียญห้า
หนึ่งบาท
บาท
อืม
เหรียญบาท อ่ะได้ไปแล้วหนึ่งมาดูต่อไปครับเอาภูเขาทองดีกว่า
มีค่ะ
มีครับ
มีครับมีครับ
มั่นใจเพราะอะไรมั่นใจเพราะอะไรในรถ
เหรียญสองบาท
เหรียญสองบาทเพราะอะไร
เพราะว่าใช้บ่อย
พอเคยเห็น
ภูเขาทองคุณน็อต
มีครับมีครับถูกครับ
มีแล้วก็บอกว่าเหรียญสองบาทด้วยนะภูเขาทอง
ถูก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 ครับ
คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ
ถูกต้องครับ
คำตอบนะครับ
ถูกถูก
เหรียญสองบาทด้วยคำตอบนะครับ
ถูก ถูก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 
ถูกค่ะ
ถูกต้องนะครับ ภูเขาทองนะครับเป็นเหรียญ
เขาทองมี
สองบาทปะ
สองบาท
สองบาทถูกต้องนะครับโอ้ เอ๊ะได้ลุ้นได้เสียวแล้ว
ครับผม
อ้าวสองแล้วนะครับไปต่อไปครับวัดเบญจมบพิตร
เหรียญห้า
เหรียญห้ามั้งเหรียญห้าใช่เหรียญเหรียญห้าใช่ใช่ใช่เหรียญห้าครับ
เหรียญห้า เอานะครับ วัดเบญจมบพิตรนะครับ
มีครับถูก
ถูก
ต่อนะครับ
ถูกครับ ถูกครับ
ต่อนะครับ
ถูก
ถูกครับ ถูกครับ
ถูกถูกต้องนะครับ อ่าเหรียญอะไร
เหรียญห้า
ถูกต้องเหรียญห้าบาทนะครับวัดเบญจมบพิตรนะครับได้มาแล้วสามคำตอบดูนะครับว่าจะแตกไม่แตกนี่วัดดังๆทั้งสิ้นนะฮะไล่มาแล้วนะเอาวัดอรุณ
นี่แน่แน่นอนก็ดัง
ก็ดัง ก็มีอีก
พอๆกับวัดเบญ
มันต้องมีทุกวัดนี้น่าจะมีวัดอรุณด้วย
ครับผม
เหรียญอะไร
เหรียญ
เหรียญสิบป่ะครับไม่แน่ใจ
เหรียญสิบหรือเปล่า
จำไม่ได้ครับ
ดูนะครับว่าวัดอรุณนะจะมีหรือไม่นะครับ
ถูก
มีครับ
วัดอรุณ
ถูก
ถูก
คำตอบนะครับ
ถูกถูก
ครึ่งทางคำตอบนะครับ
ถูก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 
คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ ดูนะครับว่าของใกล้ตัวนี้จะแตกไม่แตกนะฮะ
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
เหรียญนะครับเหรียญนะครับวัดอรุณ เหรียญอะไร
เหรียญสิบ
เหรียญสิบ
เหรียญสิบถูกต้องนะครับ เอาละครับ สี่เหรียญแล้ว
ไม่ถูกเยอะแยะเลยวะ
ครึ่งทาง
เหลือต่อไปอีกสองแถบทองกับสองแถบขาวนะครับมาดูพระธาตุพนมบ้างอันนี้ไม่ได้เลือก
ไม่น่ามี
ไม่ไม่น่ามีครับไม่มีคุ้นครับ
ไม่มี ไม่มีคำตอบนะครับ
ถูกครับ
คำตอบนะครับ
ถูก
ถูกถูก
ถูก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 ต้องครับถูกต้อง
คำตอบนะครับ
ถูกต้องครับ
ถูกถูกต้องนะครับ ห้าแล้วนะครับเดินทางมาถึงห้าแล้วนะครับลุ้นดูนะครับนี่คือเวลาใหม่นะฮะพุธพฤหัสศุกร์นะครับจากนี้ไปได้มาห้าแล้วนะครับถ้าถูกนะครับประตูพิรุธจะเปิดขึ้นนะครับ เอาอะไรดีพระธาตุดอยสุเทพ
มั่นใจครับผมมั่นใจ
ห้าสิบตังค์ห้าสิบตังค์
ห้าสิบตังค์ห้าสิบตังค์
พระธาตุดอยสุเทพนะครับถ้าถูกนะครับประตูพิรุธจะเปิดขึ้นนะครับเปิดไม่เปิด
เปิดครับเปิด
เปิดไม่เปิดคำตอบนะครับ
เปิดเปิดเปิด
คำตอบนะครับเปิดไม่เปิด
เปิดครับ
คำตอบนะครับเลยลัด
ถูก
ถูกถูกถูก
เปิดไม่เปิดคำตอบนะครับ
ต้องครับ
ถูกต้องนะครับ เอาแล้วเอาแล้วประตูเปิด
เปิดเลยเปิดเลย
เปิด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 เขาอยากขึ้นเปิดเปิดคนมามีสิทธิ์คุณคุณจอยขึ้นไปได้
ขึ้นมาได้ใช่ไหมครับไปครับเราไปเที่ยวกันดีกว่า
จะนั่งตรงไหนเข้ามาเลยเข้ามาเลยขึ้นมาเลย อ่า อ่ากล้องอยู่ด้านขวากล้องอยู่ด้านขวา
อะไรกันเนี่ย
คุยกับกล้องหน่อยคุยกับกล้องหน่อยอ่า
อะไรกันเนี่ย ไหว้พญานาค
อ่าไปกันใหญ่แล้วครับ
ขอนะเออ
อ่าไปอยู่ด้วยกันนะ เอาเอามามามาเวลาเงินเวลาทองมีไม่มากครับได้ยนโฉมแค่นี้ครับแต่จะได้มากกว่านี้หรือไม่จะเป็นเจ้าของหรือไม่ลุ้นต่อครับ
อย่าพูดว่าได้ยนโฉมแค่นี้สิครับต้องได้ที่บ้านต้องเอาไปยนที่บ้านด้วยนะฮะ
เออมันต้องเอาไปให้ได้ มันต้องเอาไปให้ได้ เอานะครับลุ้นนะครับท่านผู้ชมลุ้นแล้วครับลุ้นนะครับอ่าพระธาตุดอยสุเทพเหรียญห้าสิบสตางค์
ห้าสิบสตางค์
โอ้โห ยังลุ้นยังเสียวอยู่นะครับ เหลือพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชที่เลือกและวัดพระศรีธรรมเพชรที่เลือกแต่แรกแต่ไม่เลือกได้ลุ้นได้เสียวเลยจากนี้ไปครับกุญแจครับกุญแจจะได้ถือหรือไม่ เอาอะไรดี วัดพระศรีสันเพชร บนเวทีเลือกในรถไม่เลือกและสุดท้ายคุณน็อตเชื่อในรถ
ใช่ครับ
กุญแจจะได้ถือหรือไม่ครับวัดพระศรีสันเพชรคำตอบนะครับ
ไม่มี
กุญแจรถถือไม่ถือคำตอบนะครับ
ถือ ถือ ไม่มี
คำตอบนะครับ
ไม่มี
คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ นี่คือเวลาใหม่นะครับหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับกอดกันแล้วนะฮะเอานะครับคุณน็อตไม่ได้เอารถตัวเองมาเอารถน้องมาเป็นของคุณครับคุณน็อตครับแบมือมาเอามือไหนเอามือไหน
ครับ ครับ
พูดกับน้องแล้วจะถือกุญแจแล้ว
ถือกุญแจแล้วครับลุงนุ่มเดี๋ยวเอารถพี่อุ๊ดไปให้ขับครับ
แต่ไม่ให้ใช่ไหมแต่ไม่ให้ครับ
แต่ไม่ให้ครับเดี๋ยวไปรับไปส่งเฉยๆครับ
อะไรของพี่เนี่ยก็ให้เขาไปเป็นของคุณไปก่อน
ครับ
เอาแล้วฮะ โอ้โหเอารถน้องมาด้วยแต่ถ้าได้แล้วก็ไม่ให้น้องด้วยนะครับได้กุญแจไปแล้วนะครับเหลือคำตอบเดียวครับ Jackpot แตก ได้กุญแจไปแล้วนะครับเหลือคำตอบเดียวครับถ้าพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชมีอยู่ในเหรียญใดเหรียญหนึ่ง Jackpot แตก ท่านผู้ชมทางบ้านรู้อยู่แล้วนะครับว่าแตกไม่แตกตอนนี้พอเอาเหรียญมาถือกันใหญ่เลย นี่คือโตโยต้าพรีอุสนะครับ
นี่ครับ นี่นี่ต้องมีแล้ว
ดูดีๆนะครับบรรยากาศนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่
ครับ มีใช่ไหมพี่เหรียญอะไรครับ
ดูนะครับ พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชคำตอบนะครับแตกไม่แตก
นี่ครับ แตกแตกแตก
แตกโตโยต้าพรีอุสครับแตกแตกมันแตกน้องนุ่มแตกมันน้องนุ่มแล้วน้องนุ่ม
แตกแตกแตกน้องแตกแตก ครับแตกแน่นอนครับแตกแน่นอน
คำตอบนะครับต้อนรับเวลาใจแตกครับแตกคำตอบนะครับเวลาใหม่แตกแตกแตกเพื่อเวลาเวลาใหม่
ใจมั่นใจครับ แตกครับแตกครับ แตกแตก ถูก ถูก
เวลาใหม่
ถูก
คำตอบนะครับ
ถูกแตกครับ
คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ มามามา
ขอบคุณมากลุง
สามคนสามคนของผมหน่อยเป็นยังไงเป็นไงไม่ต้องไปไหนอยู่นี่แหละเป็นยังไงเอา
ดีใจครับดีใจมากเลย
เอาเป็นยังไง เร็ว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 
บอกเลยความรู้สึกตอนนี้วันเป็นยังไง
ดีใจครับพูดไม่ออกแล้ว
ดีใจมาก
แล้ว
ดีใจมาก
รถที่ใครขับ
ผมขับครับ รถน้อง
เริ่มเริ่มเริ่มน้องบอกกันนุ่มเร็ว
นุ่มดีใจมากขอบคุณมากครับรถคันนี้ เดี๋ยวพี่ขับเองนะ
โอ้โหเป็นไปได้
เออ
แล้วทางนี้จะเลือกทางนี้จะเลือกนะแต่ว่าในรถนี่นะเคลียร์ใหม่หมดเลยโอ้โห
พี่เจี๊ยบเก่งมาก
Jackpot แตก เอากอดกันหมดเลยกอดกันหมดเล กระโดดกระโดดกระโดด เอาพัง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 เอานะครับ บรรยากาศสำคัญนะครับโปรโมท H สาม จี Plus นะครับมอบนะครับโตโยต้าพรีอุสให้ไปเลย ขึ้นรถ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  ขึ้นรถคนอื่นไม่มีสิทธิ์ขึ้นแล้วสามท่าน ไม่มีสิทธิ์ครับขึ้นไปเลยสามคนเท่านั้น ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับเป็นของเขานะครับ Jackpot แตกครับ ขึ้นไปดูได้ขึ้นไปดูได้ขึ้นไปดูได้ โอ้โห เอานะครับอ่าค่อยๆไปเดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆเดี๋ยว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 เอ๊ะไปแล้วค่อยๆครับค่อยๆครับ Jackpot แตก ไปแล้วไปแล้วทูเบอร์สามสี่พันนะครับ โตโยต้าพรีอุสคันที่เจ็ดครับแตกครับ ครับ ไปแล้วครับโตโยต้าพรีอุสครับ
นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงใช่เรื่องจริงเรื่องจริงบนจริงๆเรื่องจริงเรื่องจริงบนสถานที่ทำงานไว้เมื่อเช้าขับรถผ่านใช่ก็เลย
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมเรื่องจริงไหม ตบตบหน้าหน่อยดิไม่ต้อง ใช่ไหม จริงเหรอ
คิดเก่งมากคิดเก่งมาก
เออ ผมก็เลยขอเออถ้าได้นะ ผมจะเอาหัวหมูมาถวายเลยอ่ะเออใช่
โอ้ย จริงป่ะ ที่ผมไม่ เฮ้ยผมยังไม่เชื่อเลยไหม
ไม่ไม่คิดว่ามันจะจะถูกอ่ะ เป็นไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณน็อตที่เชื่อผมนะจริงๆเออปกติไม่เชื่อ
เออเออผมเชื่อ บอกแล้วว่า เออผมบอกแล้วเราเรา
เออทำไมเชื่อ
ทำไมถึงเชื่อเนี่ย
เราคุยกันแล้วไงว่าถ้าถ้าถ้ากบมั่นใจผมเชื่อเออ
เออใช่ท่าไหนตรงกันเออแบบมั่นใจเลยอ่ะ
ผมบอกแล้วแล้วแล้วก็คือ
ผมบอกเลยผมสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนแรกกะจะมา
อยากโทรอยากโทรบอกแม่ใช่ไหม
แบบ เออ
อยากอยากคุยกับแม่ไหม
อย่าออกมาออกทีวีเฉยๆตอนแรกบอกบอกแม่บอกน้องแล้วว่าขอออกทีวีเฉยแต่ไม่คิดว่าจะได้รถเออ
เก่งมากเก่ง
หนึ่งสองสาม
เก่งมากไก่เขานี่เก่งมากหรือดวงดี
เขาเก่งจริงๆดวงดี
ดวงดีไม่เขาจะเลือกก่อนไง
อย่าพูดเยอะตอนนี้ภาพผมคือดูฉลาด
คุณน้ำเพชร แต่ว่าเขาเขาก็เป็นได้อยู่ใช่ไหมแต่ถูกเขาพลิกไปพลิกมากองไปกองมานะแล้วก็มาลงที่เขาพอดี
นะฮะ ครับผม
โอ้ยเขาได้รางวัลด้วยอ้าวทรูมูฟเอสสามพันให้เขาต่างหากหนึ่งแสน รถก็รถได้ไปแต่คุณก็หนึ่งแสน
ป๋าขา
ได้ไปด้วยโอ้โห
ป๋า แค่นั่งดูช่วยลุ้นยังสนุกเลยอ่ะ
มีโอกาสทั้งหมดเลย
เดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็นั่งเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็นั่งตลอดเลยค่ะ
เดี๋ยวอยู่ต่อเดี๋ยวมีสิทธิ์ได้อีกเลย
ครับผม หนึ่งแสนบาทที่ผมไม่คุยกับใครแป๊บหนึ่งได้ไหมฮะ ผมแอคมาก
เอาละครับ Jackpot แตกครับ
และนับจากวันที่ หนึ่ง มีนาคมปีที่แล้ว จนถึงทุกวันนี้ค่ะ รายการราชรถมาเกยของเรา ก็ออกอากาศมาแล้วเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี สี่ เดือน ยี่สิบหก วัน มีผู้พิชิต Jackpot ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ด ครั้ง รวมมูลค่ากว่า เก้า ล้านบาท มีทั้งรถยนต์ Toyota Prius Toyota Camry และล่าสุดคันที่ เจ็ด กับ Toyota New Prius ที่ผู้พิชิต Jackpot ก็คือทีมของคุณน็อตภัทราวุฒิ และเรายังคงเดินหน้าแจกกันอย่างต่อเนื่อง ไม่แน่ว่าผู้พิชิต Jackpot คันต่อไป อาจเป็นคุณก็ได้นะคะ